ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ 5 อันดับ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือ อยู่ยงคงกระพัน มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน 1. ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่นาค วัดอรุณราชวราราม วัดแจ้ง กรุงเทพมหานคร ตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงปู่นาควัดอรุณกรุงเทพมหานครนั้น มีขนาด 2 นิ้ว วิชาตะกรุดนี้ท่านได้ประสิทธิ์ประสาท เพราะเป็นลูกศิษย์สมเด็จพระวรรณรัตน์แดง ขณะที่ท่านจำพรรษาที่วัดสุทัศน์ เป็นพระอุปัชฌาย์และมีหลวงพ่อหว่าง วัดเทียนถวายปทุมธานี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาการสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือ ซึ่งมีอานุภาพครอบจักรวาล มีอำนาจต่อผู้พบเห็น สยบสิ่งอัปมงคล การคุณไสย ป้องกันลมเพลมพัด การกระทำของผู้มีอวิชชาหรือทำของ อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคลาภ เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ในตัว ดังพญาเสือชั้นใดชั้นนั้น ใครชอบของอาถรรพ์แรง ไม่ควรพลาดหามาสะสม 2. ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม สำหรับตะกรุดหนังหน้าผากเสืออันดับ2ของเมืองไทย หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ยุคต้น จัดเป็นตะกรุดชั้นยอดของหลวงปู่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าท่านสร้างไว้ไม่มาก ขบวนการสร้างของท่านก็ลำบากยากยิ่ง เพราะว่ากว่าจะลงได้ จะต้องดูฤกษ์ดูยาม และต้องทำพิธีบายสี มีหัวหมู ผู้ที่จะทำจะต้องจัดหาเครื่องพิธีมาครบ และเอาหนังหน้าผากเสือมาให้ท่าน เสือหนึ่งตัวใช้ได้อันเดียว ทำได้แค่ดอกเดียว เพราะตบะมหาอำนาจโดนดึงออกมาหมดแล้ว ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงปู่บุญ ท่านกำหนดเอาหนังส่วนเฉพาะช่วงเหนือของตาเสือขึ้นไป ระหว่างทั้งสอง เฉพาะส่วนนั้นเท่านั้น ดังนั้นหนังเสือหนึ่งตัว จะทำตะกรุดได้ดอกเดียวเท่านั้น กรรมวิธีการสร้าง เมื่อได้หนังหน้าผากเสือตามลักษณะดังกล่าวมาแล้ว ต้องให้หลวงปู่กำหนดฤกษ์ จากนั้นจะตั้งเครื่องสังเวยบูชา เทวดา ครูอาจารย์ แล้วท่านจะเข้าพิธีลงอักขระเลขยันต์ในแผ่นหนังหน้าผากเสือ ในการทำพิธีแต่ละครั้ง ทำได้ครั้งละเพียงหนึ่งดอกเท่านั้น เมื่อลงเสร็จแล้ว ท่านจะปลุกเสกจนครบ 7 เสา 7 อังคาร จึงจะถือว่าใช้ได้ เป็นอันว่าเสร็จพิธีอย่างสมบูรณ์ นับว่ามีกรรมวิธีสร้างที่ค่อนข้างยากมาก ดังนั้นในชีวิตของหลวงปู่ จึงสร้างไว้ไม่มากนัก คนมีความปรารถนาแรงกล้าและมีโอกาสเท่านั้นที่จะได้ครอบครองเป็นเจ้าของ 3. ตะกรุดหนังหน้าผากเสือหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก พระนครศรีอยุธยา ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หนึ่งในเครื่องรางเสือที่ทรงคุณค่าและหายากยิ่ง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ท่านเริ่มสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือเมื่อปีพุทธศักราช 2490 การสร้างตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่าน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จึงได้เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้น โดยนำหนังเสือมาตัดเป็นแผ่น ขนาดเท่าตะกรุด จากนั้นนำไปลอกขนออกก็มี ไม่ลอกขนออกก็มี แล้วแต่ความเหมาะสมของหนังเสือชิ้นนั้นๆ แล้วจึงทำพิธีลงอักขระเลขยันต์ด้วยกระทู้7 บท จากนั้นจึงนำมาม้วนเป็นตะกรุด ผูกด้วยเชือก หรือสายสิญจน์3 เปลาะ แต่ละเปลาะกำกับด้วยอักขระมะอะอุ หรือนำเชือก หรือสายสิญจน์มาควั่นถักจนเต็มความยาวของตะกรุด หลังจากนั้นนำมาทาด้วยยางมะพร้าวแล้วปิดทอง พอแห้งสนิทดีแล้ว หลวงพ่อจงก็จะนำเข้าพิธีปลุกเสก การปลุกเสกตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนั้น ท่านจะใช้คาถากำกับไปทางด้านมหาอุด แต่เคยมีผู้ถามท่านว่าใช้ในทางเมตตามหานิยมจะใช้ได้หรือไม่ หลวงพ่อจงท่านก็ตอบว่า ได้ ใช้ดีทางเมตตามหานิยม มหาอำนาจ แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และกันเขี้ยวกันงา กันไข้ป่าดง กันสัตว์ร้ายทางบกทางน้ำ เป็นเสน่ห์แก่ชายหญิง ไปเหนือไปใต้ สารทิศใดมีผู้คนเกรงขาม เอาไว้แก่ตัว คนพาลจะทำร้ายไม่ได้ แขวนไว้หัวนอน กันโจรผู้ร้าย กันฟืนไฟต่างๆ ใช้ได้108 ประการดีนักแล เมื่อท่านจะไปไหน ให้ระลึกถึงหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องพระคาถาด้วย อิทธิฤทธิ พุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่ มะอะอุ บัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด ว่า3เที่ยวหรือ7เที่ยว แล้วนำพกพาติดตัว ป้องกันภัยได้108ประการ 4. ตะกรุดหนังหน้าผากเสือ หลวงพ่อเต๋คงทอง วัดสามงาม นครปฐม ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม ตำบลดอนตูม จังหวัดนครปฐม สร้างประมาณปีพุทธศักราช 2510 ถึง 2515 ถักด้วยเชือก ลงรักปิดทองเต็มดอก มีประสบการณ์มากมายนัก จนทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก พุทธคุณเด่นทางด้านมหาอุดคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย การคุณไสย การพูดผีปีศาจ ต้องพูดได้ว่าดีทุกด้าน ตามตำราการใช้ตะกรุดของท่านที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนั้น คาถาปลุกตะกรุดหนังหน้าผากเสือ ตั้งนะโมสามจบ อุทธัง อัตโท ปัตนะ นะโมพุทธายะ นะแคล้ว โมคลาด พุทธปัด ทาปิด ยะมิถูก ณสันตรันโตผิด โสอิกะวิติภา วิธีการใช้ตะกรุดทั้ง4ทิศ 1. เวลาสู้ให้ตะกรุดไว้ด้านหน้า 2. เวลาหนีให้ตะกรุดอยู่ด้านหลัง 3. ใช้เป็นเมตตาทางผู้หญิง ให้ตะกรุดอยู่ด้านซ้าย 4. ใช้เป็นเมตตาทางผู้ชาย ให้ตะกรุดอยู่ด้านขวา 5. ตะกรุดหนังหน้าผากเสือ หลวงพ่อนอ วัดกลางท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อนอ ท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางท่าเรือ เพราะญาติโยมที่เคยเห็นสรรพคุณของท่านมาก่อน ได้นิมนต์มาช่วยสร้างวัด เพราะตอนนั้นวัดกลางท่าเรือเป็นวัดที่แทบจะเป็นวัดร้าง หลวงพ่อนอจึงได้ตั้งใจเด็ดเดี่ยวกับกรรมการวัดว่า ไม่เป็นไรหรอก เมื่อไว้ใจให้ฉันมาช่วยสร้างวัด คอยดูนะ ฉันจะจารตะกรุดสร้างวัดให้พวกแกดู การก็เป็นความจริง หลวงพ่อนอลงตะกรุดโทน ตะกรุดหนังหน้าผากเสือ หาเงินเข้าวัด สร้างโบสถ์และเสนาสนะ ปรากฏว่า ตะกรุดโทนหลวงพ่อนอ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือของท่าน ท้ายิงได้ทุกดอก ยิงไม่ออกต้องเอาเงินทำบุญ พุทธคุณหนังหน้าผากเสือดีทางมหาอำนาจสูงมาก แต่ทั้งนี้เสือนั้นมีดี3อย่าง 1. เป็นเจ้าป่า มีตบะเดชะมหาอำนาจ แค่เพียงกลิ่นสาบเสือโชย ไปกระทบสัตว์อื่น เป็นต้องหวาดกลัว 2. ถึงแม้เสือจะเป็นสัตว์ที่ดุและน่ากลัว แต่คนก็อยากเห็นและอยากเจอเสือ ข้อนี้ท่านว่าเป็นเมตตามหานิยม 3. หากินคล่องไม่ฝืดเคือง เรื่องอาหาร หลวงพ่อนอท่านลงตะกรุดหนังหน้าผากเสือ ถวายพระเจ้าอยู่หัว เมื่อปีพุทธศักราช 2495 จากบันทึกของสำนักราชเลขาธิการ ลงวันที่ถวาย 10 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2495 และพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้า ให้จัดไตรคลอง นำมาถวายหลวงพ่อนอ1ชุด ลงวันที่ 22 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2495 ขอขอบคุณข้อมูลจากร้านฟาโรห์ศูนย์พระเครื่อง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา